วิ่งหน้าตาตื่นมาเลยมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ฉันกลัววิ่งมาไม่ทันพี่นะสิ คือก่อนที่พี่จะไปอ่ะฉันไม่รู้พี่จะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ฉันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกพี่อะจ๊ะ
เอ้ามีอะไรก็บอกพี่มาเลยพี่ต้องรีบไปเดี๋ยวรถไฟหมด
รถไฟเหรอ
เดี๋ยวใครครับพี่ครับโอ้โหรูปร่างไม่น่าเล่นเป็นตุ๊กตาเลยพวกคุณเนอะ สภาพเราต้องตุ๊กตายางอย่างเดียวแล้ว
เขาน่ารักนะ
ท่านในพลนะเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะ
ในพลไหน ต้องบอกว่าท่านผู้กอง เมาที่ไหน
ผู้กองตำรวจเลย
เมาที่ไหนกองที่นั่น
คนใส่ชุดทหารแล้วมีเรื่องส่งเดชนะ
ฉันเนี่ย
ใส่ชุดทหารเนี่ย
อยากจะมาปรึกษาพี่เพราะว่าฉันแอบรักผู้ชายอยู่คนนึง
เดินอุ้ม
เฮ้ยกูว่า
ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ยืดไม่ยาว
ใช่
รักใครชอบใครเราก็บอกเลย
อย่านะพี่แอม
รักใครก็บอก
ฉัน
อย่าไปเก็บไว้ มันจะแน่นอก
ที่ฉันแอบรักเนี่ยนะ
บอกไปเลย
เขาก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะอยู่แถวๆนี้แหละ
พี่แอม กูแน่ที่มึงสนุกกูแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกัน ใส่ชุดสีอะไร
ก็ใส่ชุดสีแดงนะสิ
สีแดง
เอาแล้วมึง
อยู่กูไม่น่าใส่สีแดงเลย
นี่ลืมทางกลับบ้านเลย
อยู่ในโผด้วยกู
วันนี้มันมีสามแดงแดงไหนก็พูดไปเลยชัดๆแดงเข้มแดงแก่แดงอ่อน
พูดถึงสีเหรอ
ก็แดงนี่แหละ
ไอ้นี่แหละกูแน่เลย ไอ้หญิงใครเล่นไพ่ ไอ้หญิงเล่นไพ่พี่น้อง
มึงไปเปิดฉากทำไม
แล้วนั่งใส่ผ้าถุงกูนึกว่าจอมปลวก
ไอ้เลว
มึงรู้ว่าเขาไลฟ์สดอยู่นะ
ล้อเล่นของนี่น้องสาวนฤพลนะเนี่ย
ตื่นเต้นอะไร
น้องสาวใครนะ
นฤพล
โอ้โหพยายามประคองคิ้วเขาไว้ด้วยนะ ตั้งอยู่เงี้ย
มึงไม่ต้องตื่นเต้นใช่มึงหรอกนะ
เขาบรรจงไอ้หา
ใคร
พี่แหละ รักนะ
รักพี่งั้นเหรอ
ฉันชอบมานานแล้ว
กันที่มา เราสองคนน่ะอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กจนโตมันไม่แปลกที่เราจะรักกันเราเป็นพี่น้องกัน
แต่ฉันไม่ได้รักแบบพี่น้องนี่ฉันอยากได้พี่เป็นแฟน
แล้วรักแบบไหน
เอาจริง
รักพี่เป็นแฟน
เป็นแฟนฉันเถอะ
ตอนนี้พี่มีแฟนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
พี่ต้องบวชให้แม่ก่อน
ที่พายจะแก่อุปชาอีกมึง จะบวชให้แม่กะเป็นเจ้าอาวาสเลยบวชวันเดียว จริง
ตีนกาเต็มหน้าเลยจะบวชอีกเหรอ
อะไร
บอกจ้ะ
พูดอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่า
พูดแบบนี้ระวังตีนพี่ไปอยู่ที่แม่นะ
ไอ้ที่พายเดี๋ยวนี้ขำทุกตัวเลย
พี่
เล่นอะไรให้ได้ยินไม่ได้
อะไร
รับรักฉันเถอะนะเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
พวกมึง
จนป่านเนี้ยพี่
เดี๋ยวเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก กูอยากให้มึงมองอะไร เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ
เออ
ภาพที่เขาเคยจดจำตอนฉันเด็กๆนี่ล่ะแล้วก็มอง
แต่คิดอย่างเดียวกูจังไรเลย
พี่รักกันที่มาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหนพี่ก็ไม่มีวันรักกันที่มา เข้าใจไหม
พี่
ไป
ไปวะ
พี่มังคยอ ใจร้าย
เสียดายแทน
ใจร้ายที่สุด พี่มังคยอ ฉันรักพี่นะ ไม่เป็นไร หากแม้วันนี้พี่ไม่รักฉัน ฉันก็จะรอไม่ว่าวันไหนฉันก็จะรอพี่แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น